วันนี้เนี่ยก็จะใช้แนวนี้นะเป็นเหยื่อจากค่ายพริมอีกหนึ่งตัวนะครับกับเจ้าโซนิกนะครับเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะแก้เกมได้หรือเปล่านะครับกับการใช้เหยื่อ jerkbait
นี่ไงเรา
แต้มแรกนะมาเลยครับกับเจ้าโซนิกนะฮะ
มันตามมา มันตามมา
น้ำมันโล่งครับตรงนี้ลองแบบ โอ้โหมันมากนะ กับเหยื่อโซนิกนะฮะหัวแตกไปแล้วตัวนี้ โอ้โหมันๆเลยฮะตัวนี้
โอ้โหลงไปกินเลย
กลับแล้วครับ ไอ้กัดลูกปลาเยอะมากครับนะเดี๋ยวลองไปซ้ำดูอีกที นะแก้เกมจากกบยางนะฮะเท็กซัสมันไม่กินนะลอง action แบบแปลกๆใหม่ๆนะก็คล้ายแมลงนะฮะการเจอเจ้าโซนิกมาแบบนี้ปลาช่อนไม่ปฏิเสธแน่นอน
โอ้ มีตัวไล่มานะครับ ตีจมแล้วเงียบพอตีลอยนี่มีอาการเลยโอ้โห มีอาการเลยโอ้โห
ตึงๆอีกหนึ่งตัวครับแล้วหนาดูไซส์นะฮะ โอ้โห สุดยอดมากครับ
มีตัวเดี๋ยววิ่งเข้ามาโดดเองนะฮะ อุ้ย กัดนะครับ กัดแล้ว
อรุณสวัสดิ์สวัสดีครับนะเจออีกแล้วนะครับหมายเดิมหมายเก่าที่เดิมเลยนะครับกับปลาช่อนนานะเวลานี้ก็ต้องขุดนากันอย่างเดียวนะฮะก็วันนี้เนี่ยผมจะมาแก้เกมนะจากทริปที่แล้วนะฮะคือน้ำมันส่งๆแล้วก็ด้วยระยะนาที่มันกว้างนะก็จะเปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนแนวมาตกเป็น jerkbait นะฮะโดยวันนี้เนี่ยก็จะใช้แนวนี้นะเป็นเหยื่อจากค่ายพริมอีกหนึ่งตัวนะครับกับเจ้าโซนิกนะ เดี๋ยวลองดูนะครับก็เอาขาออกเลย นะครับเนื่องจากปลานาเนาะปลาช่อนเนี่ยปลามันก็มีไซส์เล็กนะมีใหญ่บ้างนะแต่ว่ามันจะชอบเหยื่อที่เป็นแนวแบบ action ไม่แรงนะไม่เหมือนแนวชะโดนะครับเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะแก้เกมได้หรือเปล่านะครับกับการใช้เหยื่อ jerkbait นะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยไป
เดี๋ยว ลองมาจั่วตรงหัวตรงนี้ก่อนนะครับ ช่วง เลาะคะนาตรงนี้ เคาะไปฮะ อาศัยเคาะปลายคันนะครับ กระตุก ให้เหยื่อมัน ขยับออกมานะฮะ ตัวนี้ผมใส่นิวบูสเตอร์ไปนะครับ กรัมกว่าๆนะทำให้ เพิ่มระยะในการตีได้นิดนึงนะข้อดีของมันก็คือ ทำให้เหยื่อเนี่ยเวลาเราเจิกที่โล่งๆนะครับเหยื่อมันก็จะ ดำน้ำมาด้วยนะ นะโดนนะเหลี่ยมนี้ เหลี่ยมนะฮะ นี่ ไงเรา นี่เรา เจอเบสรู้เรื่อง รู้เรื่องโอ้โหไซส์อย่างป๊อก แต้มแรกนะมาเลยครับกับเจ้าโซนิกนะฮะ โอ้ตัวนี้เป็นสี สีแดงฟ้านะที่เรียกสีโซนิกสีกัปตันอเมริกานะ ยอด เดี๋ยวปล่อยนะครับเดิมไซส์ขีด2ขีดเนี่ย ไป ต่อนะครับช่วงนี้นี่บอกเลยว่า ปลาค่อนข้างเยอะนะ เนี่ยบางทีน้ำโล่งๆแบบนี้เราก็เคาะแบบว่า จมมาก็ได้นะ ตีจมมาเลยนะครับ ประมาณว่าให้เหยื่อมันแถบกับใบข้าวต้นข้าวที่อยู่ด้านล่างนะ เคาะจมมาครับตึ๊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 บนะ เนี่ยมันก็จะ แถบบนล่างบนล่างมาแบบนี้นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่ง action ที่ ปลาเห็นนี้ยังไงก็เข้ากัดแน่นอนนะครับ เนี่ย ตึ๊บตึ๊บซ้ายทีขวาทีนะฮะ เหยื่อก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับคล้ายๆเหยื่อ pencil เนาะ แต่มาในรูปแบบของเหยื่อยางนะ เนี่ยเคาะมาตึ๊บตึ๊บตึ๊บเคาะเร็วเคาะช้าก็ได้ครับแต่ว่าผมจะเคาะเร็วๆนะเพราะว่า เนี่ยลูกปลาเยอะมากครับนานี้เพราะว่า เราใช้เป็นปลานาน้ำตื้นๆเนี่ย ชอบ ใช้ action เร็วๆนะครับ เนี่ยเคาะมาลูกปลากระโดดตลอดทางเลยนะ ลูกเหยื่อเยอะมากครับ หน้านี้ เนี่ยเวิร์มันเป็นเวิ้งคล้ายๆที่โล่งๆนะ ปลาก็น่าจะมา อ๋อกินเหยื่อกันตรงนี้แหละ เคาะหยุดเคาะหยุดนะ ตาม step เลยฮะ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตึบตับตึบตับตึบตับ มันตามมา มันตามมา โอ้โห ไซส์โคตรสวยครับนะ โอ้โหดันครึ่งโลได้เลยตัวนี้ ตัวที่สองครับนะไซส์น่าจะมี ชนเกือบครึ่งโลได้ 3-4 ขีด นะครับกับนี่พิมพ์ นะครับโซนิกตัวนี้ jerkbait นะครับเคาะอยู่นานเลยเห็นมันไล่กัดลูกปลาเยอะมากครับนะเดี๋ยวลองไปซ้ำดูอีกที นะแก้เกมจากกบยางนะครับเท็กซัสมันไม่กินนะลอง action แบบแปลกๆใหม่ๆนะก็คล้ายแมลงนะการ jerk เจ้าโซนิกมาแบบนี้ปลาช่อนไม่ปฏิเสธแน่นอน ยอด
เนี่ยตัวนี้กินลึกหน่อย ถ้าแข็งแรงมันก็ไปเองนะ ไป ลองอีกนาหนึ่งครับ ตรงนี้เป็นช่วงต่อระหว่างนาครับนะ ปลาน่าจะออกันอยู่ เนี่ยอู้นี่มีกัดอยู่ข้างในนะ เนี่ยผมก็จะเจอใต้น้ำมาเลยนะตรงนี้ มีจุบจับจุบจับอยู่ตรงคณะตรงนี้นะครับ ลองดูฮะ
น้ำมันโล่งครับตรงนี้ลองแบบ น้ำโล่งๆแบบนี้ น้ำโล่งๆแบบนี้ เอาสุดครับผม หัวนี้แบบ โอ้โหมันมากนี่ตัวที่3ครับแล้วนะแต่หัวโตไปหน่อยนะครับ นี่นะฮะไอช่อนกับสีเขียวแท็กซี่นะครับพิมพ์โซนิก นะ เหตุผลที่เมื่อกี้ผมรีบวัดนะครับนานาคือข้างล่างมันเป็นตอซังกันหมดนะครับเดี๋ยวจะเหมือนแบบเมื่อวานนะที่เรามาแล้วแบบ มันมุดแล้วเอาไม่ขึ้นนะก็ตัดสินใจวัดเลย นะครับได้ผลนะ ยอด ตัวนี้ก็ไม่ได้เก็บนะครับ หัวมันโตนะก็ ปล่อยมันไปดีกว่า ปลาดาบค่อนข้างเยอะนะนานี้ ไป นะ เดี๋ยวลองตีเข้าช่วงตรงกลางนี้ดูนะ แต่ถ้าโล่งๆนี่ผมจะ อาศัยการเจอใต้น้ำครับนะปลามันจะกัดแม่นกว่า เราเคาะมาแบบนี้ก็ได้นะ ให้เหยื่อมัน ขึ้นลงขึ้นลง งานนี้ก็ลูกปลาเยอะครับขึ้นแบบ วิ่งตามผิวน้ำตลอดนะพอน้ำเน่าๆเนี่ยอากาศร้อนๆนะปลามันก็จะ ขึ้นมาหายใจตามผิวน้ำนะครับ หาออกซิเจนนะ เนี่ย ทั้งนั้นเลยครับ เยอะมากนะลูกปลานาตรงนี้ น่าจะมีตัวที่ออกันอยู่เยอะนะครับดูแล้ว เนี่ยตียัดตีสุ่มเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็เคาะออกมา เนี่ยปล่อยจมหน่อยนะครับ มีตัวเดี๋ยววิ่งเข้ามาโดดเองนะฮะ อุ้ย กัดนะครับ อุ้ย กัดนะครับ กัดแล้ว โอ้ โอ้ยเนี่ยเหตุผลที่ผมไม่อยากส่ง พอส่งแล้วก็แห้วตลอดเลยครับ โอ้ย มาอีกเหลี่ยมหนึ่งครับ ตรงนี้เป็นพุ่มหญ้าหมดเลยนะ ลองดูครับ สุ่มไป หญ้ารกๆแบบนี้ กัดแล้วครับ โอ้ยขาด อะไรครับจอร์จ ซาร่า <laughs> ไอ โอ้โหตอก น่าจะขาดปมครับวัดมาหลายตัวแล้ว โอ้โห เรียบร้อยดี โอ้โหลงไปกินเลย ลงไปกินเลย โอ้ ดุจริง ดุจริงดุจัง ซัดเลยครับ มีไซส์เลยนะ โอ้โห เป็นอีกหนึ่งตัวครับแล้วหนาดูไซส์นะฮะ สุดยอดมากครับกับเหยื่อ jerkbait ตัวนี้ ปล่อยเหมือนเดิมครับตัวนี้ค่อนข้างผอมนะ ดูไซส์ดูหัวครับนั่นนะโอ้โห สวยงามมากปลาตัวนี้ ลองลุ้นเหลี่ยมสุดท้ายครับก่อนกลับบ้านตรงนี้ โอ้ มีตัวไล่มานะครับ ไล่มาไล่มา ตีจมไม่เงียบพอตีลอยนี่แบบมีอาการเลยโอ้โห
พอตีลอยนี่แบบมีอาการเลย
เนี่ยพอตีลอยนี่แบบมีอาการเลยโอ้โห ชะโดหรือเปล่าครับ ผมว่าไม่ใช่ปลาช่อนแล้วล่ะ สายหน้าก็30 ปอนด์ ลองวัดดวงดูฮะ โอ้โหใช่ชะโดเหรอ หรือปลาช่อนใหญ่ โอ้ย ใหญ่มากครับ เงียบไปเลย
ตอนนี้เที่ยงวันครับแล้วนะก็อาจจะต้องพอแค่นี้นะครับค่อนข้างร้อนนะอากาศวันนี้คือแบบ สู้เต็มที่แล้วครับประมาณบ่ายโมงนะตอนนี้เดี๋ยวคงต้องขอลาไปก่อนนะครับกับปลานาวันนี้นะกับเทคนิค jerkbait เหยื่อ shrimp นะครับโซนิก 3.5 ของเราก็ได้ผลเป็นอย่างดีนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปตกปลาที่ไหนก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคลิปนี้คงลาไปก่อนครับนะร้อนมากๆกลับไปกินข้าวก่อนสวัสดีครับ